สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
เป็นแค่ติ่ง
แต่อยากติด
ว้า
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ
กันนะคะ
วันนี้เราสองคนจะมา reaction ซีรีส์เรื่อง
Player ไม่อาจห้ามรัก อี พี ที่สองนะจ๊ะ
หลังจากที่ อี พี ที่หนึ่งก็จบลงไปโดยการที่เออ
เขาไปจบที่ห้องของเรียกว่าอะไรพี่สาวอ่ะ
พี่สาวใช่ แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่ง
เออแล้วก็ว้ายมันจะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันแล้วล่ะว่าเป็นยังไงต่อไปเลยจ้า
เออ ไป
กินอะไรกัน
นึกถึงเหตุการณ์ในคลิปเมื่อคืนอีกทีหนึ่งหรือเปล่า
อีกแล้วเหรอ
แต่อาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งไง
อืม
นี่ไง
อืม
อ๋อ
อืม
เอา เฮ้ย อุ้ย
กลับเถอะแกมันมีคนตีกันอ่ะ
เอออยากกลับอยู่พอดีเลยอ่ะ เขาคงไม่มาละ
เอา
น้อง บ้านอยู่ไหนคะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ใจง่ายมาก
ใช่ เฮ้ย แต่ว่าเขาเพิ่งอ้วกมานะ
ใช่
อุ๊ย สายตาคือแบบ วู้
โอ๊ย ใครปล่อยคิวนางมาวะเนี่ย
อืม
ปกติเห็นไปอยู่ห้องเจ ทำไมวันนี้มาห้องนี้ได้ล่ะ วันนี้มาเก็บของอะค่ะ แล้วพี่พลอยล่ะคะ วันนี้ไปไหนมา พี่ไปอีเวนต์มานะคะ อืม
อ่ะ
เป็นไรอะ อ้าว ว่าแต่น้องคนนี้ ใครเหรอ น้องสาวปรางอะค่ะ ปันไง ที่เคยเล่าให้ฟัง
เฮ้ย เขารู้บ้านแล้วว่าอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
น่ากลัวมากเลย
อืม
อืม
อะเฮ้ย
ปันนี่เอง
ไม่อยากให้รู้
ปันนี่เอง
น่ารัก
ว่า
เหมือนที่ปรางเคยเล่าเลยเนาะ
โอ
นี่
้
พี่พลอย มาถึงก็หว่านเสน่ห์เลยเหรอคะ ว้าว ก็ชมน้องเขาเฉย
อืม
ไปเก็บของกัน
เอาปล่อยน้องไปอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ แล้วทีนี้คือเขาก็รู้แล้วว่าอยู่คอนโดเดียวกัน
เขาไม่รู้จักกัน
ห้องอยู่ตรงนี้อ้าย
ไม่แต่ทำความเป็นจริงอ่ะ เราสองคือพี่พี่กับแฟนจะลุกไปพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าน้องสาวยังไม่รู้จักกับคนนี้
ลุกได้ ถ้าจะลุก
โอ้ยไม่ได้
ได้
ไม่
ได้
ขอบคุณนะคะ ที่ ไม่พูดอะไรให้ปันขายหน้า ไม่หรอกค่ะ สงสารเด็กตาดำๆนะ
อืม
หืม
แล้วเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมปันไปอยู่ห้องคุณ
พี่กำลังจะกลับจากผับ เราก็เห็นปันนั่งเมาอยู่หน้าร้าน
โอ้
แก
อย่าถ่ายบ่อยได้ไหมต้องทำเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปช่วยพวกข้างในก่อนนะเว้ย แกนั่งดีๆ อยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนนะ โอเค
อุ้ย
น้อง น้องครับ ไหวปะเนี่ย
พอดีเห็นมีผู้ชายสองคนกำลังเดินเข้าไปหาท่าทางดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ พี่ก็เลยพาออกมาค่ะ
มินจอดรถหน่อย
เข้าไปข้างในกับพี่ปะ ไม่เอา พี่ปะน้อง ไปต่อเปล่า
โทษนะคะ น้องเขามากับฉันค่ะ บ้านอยู่ไหนคะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง ระวังระวังนะ
ทำแบบ
เราสองคน คงจะไม่ได้มีอะไรกันใช่ไหมคะ
เราจะมีอะไรกันได้ยังไงคะ หนูมองขนาดนั้นค่ะ โอ้
ยายนี่ เธออ้วกอีกแล้วนะ
You bitch. โอ๊ย
พี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เช็ดตัวให้ แต่กว่าจะใส่ชุดนอนให้ได้เนี่ย
โอ้
ปันก็ดิ้นจนพี่ใส่ไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะ
หมดเลย ทั้งตัว หมดเลย
เอา เอาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ พี่พลอยนี่เขามีพี่น้องปะ หรือว่ามีแฟนยัง
แปลกเธอ
อืม
ถามแบบนี้มีอะไรปะเนี่ย
ถามเขาแปลก
ก็ปันเห็นเขาสนิทกับปางอ่ะ ตัวเองไม่หึงเหรอ
กับคนนี้ไม่อะ
มี
ทำไมอ่ะ
ด้วย
อืม
ว่าแต่
แต่เขาก็ดูสนิทกันแบบ
รู้จักกันได้ไงอะ
สนิทเลยนะ
เออใช่ทำไมถึงไม่หึงอ่ะ
เออแต่สายตาของของคนชื่อพี่พลอยอ่ะเขาเป็นคนแบบนี้สายตาดีมาก
ถ้าให้ตอบแบบดาราก็ กับพี่ที่เล่นละครด้วยกันน่ะ
ใช
ส่วน
่
สายตา
สองคนนั้นน่ะเขาสนิทกันก่อนอยู่
สายตาเหล็กกินอ่ะ
ใช
แล้ว
่
สายตาเจ้าชู้นะ
แต่ให้ตอบแบบ hardcore พี่เคยจีบพี่พลอยแล้วโดนเทส่วนสองคนนั้นน่ะเคยคบกันระหว่างที่พี่กับปรางเลิกกัน
โอ้
อ๋อ
ปะเนี่ย
อ๋อสองคนเคยเลิกกันไปก่อน
นั่นแหละ
คบกันแล้วทำไมถึง
ฉันมีแผนแล้ว
ถึงถึงเลิกจากกันได้
คือ อืม
ไม่รู้
ใช้เสน่ห์สิคะ
ว่าแหละ คิดดีแล้วใช่ไหมแก
แล้วสนิทสิ
เขาเคยเป็นแฟนเก่ากับพี่แกเลยนะ
โอ้ฉันก็แค่ใช้เสน่ห์เข้าหาแป๊บแป๊บพอได้ข้อมูล ก็ถอยออกมาไง ปรางเหรอ
ความคิดเด็กน้อยมาก
เรานั้นยังไม่ทันรู้ตัวหรอก
รู้ไหมเขาเป็น
เป็นการเอาตัวเองเข้าไปแบบ
มันคุ้นๆนะ
อยู่ใน
เหมือนตอน
กอง
ความสุ่ม
ที่แกดิวพี่
ไฟอ่ะ
เออ
เพ
เออ
ความซุ่มเสี่ยงมาก
แต่งแป๊บแป๊บพอได้สัญชาติค่อยหย่า เป็นไงล่ะคะทีนี้ ยังไม่ทันได้แต่ง
เออ
โดนเชิดเงินไปซะแล้ว
เออ
มันไม่เหมือนกันไหมอะแก
ขอบคุณนะเออ
ตอกย้ำสุด
แต่แก ถ้าเกิดว่า
แต่ก็ไม่สำนึกนะ
เขาชอบแกขึ้นมาจริงๆ แกจะทำไงอะ ค่อยเทเขาเหรอ
ไม่แล้วมันไม่ใช่อะไรแล้วถ้าเราชอบเขาจริงๆอ่ะ
อืม ก็คงงั้น
โอ๊ย แล้วทำไมแกไม่พูดตรงๆไปเลย พี่คะ รู้จักพี่เพไหมคะ
เออถามไปตรงๆดีกว่าไหม
พอดีเขาเอาเงินฉันไปล้านหนึ่ง ช่วยหน่อยนะคะ แค่เนี้ย
โอ้ยแกอย่าลืมนะเว้ยว่าเขารู้จักกัน แล้วถ้าเขาช่วยกันปกปิดให้กัน
รู้ได้ไงว่าเขารู้จักกัน
ฉันจะทำยังไง
อ๋อ ฉันเหนื่อยจะเตือนแกแล้วว่า จะทำอะไรก็ทำละกัน
ขั้นแรก มัดใจด้วยของหวาน
ดูจากหุ่นเขาเขาจะกินเหรอจ๊ะของหวาน
อ่านี่ค่ะตอนเอาเสื้อผ้ามาคืน แล้วก็นี่ขนมแทนคำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แต่พี่ไม่กินของหวาน
พอดีว่าดูแลหุ่นอยู่นะ
นั่น
แต่นี่มันร้านโปรดเลยนะคะ มีเค้กส้มแล้วก็มีคัสตาร์ดด้วยอ่ะ พี่พลอยค่ะ เราไปเถอะค่ะ เอาไปเพิ่มก็ได้ค่ะ ต่อไปก็
อืม
บ๊ายบาย
มีอะไรอีกไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ วันนั้นปันน่าจะทำต่างหูหายไปที่ห้องพี่พลอยอะค่ะ วันที่ปันเมาอะค่ะ เนี่ย ขอปันเข้าไปหาได้ไหมคะ ไหนอะไม่มีอะ
หรอคะ แต่ที่ทำความสะอาดไปวันก่อนก็ไม่เจอนะ
หึ ก็ อาจจะอยู่ในซอกในหลืบอย่างนี้ก็ได้ไงคะพี่พลอย พี่พลอยอาจจะหาไม่เจอก็ได้ แต่ว่าปันเชื่อนะคะว่ามันตกอยู่ในห้องพี่พลอยจริงๆอะขอปันเข้าไปหาได้ไหมคะถ้าไม่รบกวนจนเกินไปอะ
กูเขินแทนอ่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
กูเขินแทนนะกูแบบว่า
มัน
ขอบคุณค่ะ
เขา แบบว่ากูเพิ่งทำความสะอาดไปมันไม่มี
อยู่ไหน
มันเรียกว่าไงมันเป็นการจีบที่แบบมีความอุตสาหะ
คิดว่าหล่นตรงไหนคะ
เอ่อ วันนั้น ปันมาแถวๆนี้ ตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ห้องนอนด้วยค่ะ
งั้นปัญหาแถวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดูข้างบน
ได้ค่ะ
มันไม่เนียนอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราถามกันตรงอ่ะ
แบบว่า
พอยังไม่ว่าง
ใช่ไหม
ก็วันนั้นพี่ไม่มา แต่พอจะคิดดูอีกทีแล้วกันนะว่าไปเจอพี่ได้หรือเปล่า
เจอกันเลย
อืมดูดิ
แค่นี้นะ
โอ้ ปวดหัว
มันไม่เนียนอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ หาไม่เจอเลยค่ะพี่พลอย
มีปมแน่เลยอ่ะ
อืม
เออ เดี๋ยวปันไปคุยงานก่อนนะคะเดี๋ยวมาค่ะ
ค่ะ
มันต้องมีอะไรแน่นอน
จริง
หรือว่าไม่ใช่แม่เขา
ยังไงเจี๊ยบ
พี่กอบกิ๊กเก่าอันดับหนึ่งของแกอะกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะรู้ยัง แกลองไปคุยไหมเขาเป็นคนแนะนำให้แกรู้จักกับไอ้พี่เพไม่ใช่หรอ
กลับมาแล้วเหรอ เออ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ขอบคุณมากแก ฉันต้องไปแล้ว
หาคู่นี้อยู่ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ
ไม่ถามเหรอคะว่าเจอที่ไหน
โอ้
เออ
เจอก็เจอไงเขามาหาคุณไปเลย
นั่นนะสิคะ พี่พลอยไปเจอที่ไหนนะ เก่งนะเนี่ย ปัญหาตั้งนานไม่เห็นเจอเลย
ซอกโซฟาค่ะ แปลกจังเลยนะคะ วันก่อนทำความสะอาดไปก็ไม่เห็นเจอเลย
กูอยากจะวิ่งกลับห้องเปิดประตู
อ่า
ก็อาจจะเป็นเพราะ
เดี๋ยวนี้กูอาย ไปกูไปจากตรงนี้ที บ่ไหวบ่ไหว
พรหมลิขิตมั้งคะ
ผอมขนาดนี้ต้องออกกำลังกายเหรอ แต่มาที่เรากินอย่างเดียวเลย
กิจวัตรเป๊ะ ดูแลตัวเองดีเลิศ มีเสน่ห์ แต่ไม่ใช่ไปเรื่อย วางตัวดี
อืม
ถอนคำพูดเลยค่ะ
เขารู้ด้วยซ้ำว่าต้องหันไปตอนไหนโอ้โห
บริหารเสน่ห์เก่งแบบยกมงให้เลย
โหแล้วหนูจะไปสู้เขาได้ยังไงอ่ะ
ค่ะพี่จิ เดือนหน้าเหรอคะ ได้นะคะ เดี๋ยวพลอยกลับไปดูคิวให้ ได้ค่ะ เดี๋ยวพลอยไปตอนนี้เลย
ไม่เห็นเลยมั้ง
กิจวัตรเป๊ะจริง แต่คิวงานไร้ balance เวอร์ คาดเดาอะไรไม่ได้
อ่า
งานเปิดตัวเครื่องสำอางที่พี่พลอยเป็นพรีเซนเตอร์ ร้านนี้อยู่ตรงทางผ่านไปลานจอดรถพอดี ยังไงอีเวนต์เสร็จก็ต้องได้เจอกัน
โอ้โหถ้าเขาดังมากๆน่าจะกลับเลยนะหนู
เดี๋ยวนะ นี่พี่พลอยฟอลฉันเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ขนาดฉันส่องไปตั้งหลายวันยังไม่เคยฟอลไปเลย อ่ะอ่ะฟอลหน่อยก็ได้
อืม
เฮ้ย โอ๊ย ป่านนี้อีเวนต์จบแล้วมั้งเนี่ย
เป็นคนที่หลับง่ายอยู่หลับทุกที่ด้วย
ปัน ปัน นั่งก่อนนั่งก่อนแป๊บเดียวนะนะนะนั่งก่อนนั่งก่อนนะเอ๊ะ
เอาไว้คนนั้นที่พูดถึงปะ
ทำไมกลับมาไม่บอกบอลเลยอ่ะ บอลจะได้ไปหา
บอล
ปันก็ไม่ได้บอกใครทั้งนั้นแหละบอล ว่าแต่บอลรู้ได้ไงว่าปันอยู่นี่
เอา story ไง
อ๋อ ก็เห็นใน story อ่ะ พอดีทำงานแถวเนี้ยเลยรีบมาเลย
ปันต้องรีบไปจริงๆอ่ะโทษนะ
ปันเดี๋ยวเดี๋ยวปัน
อุ้ยอุ้ยยังไงแล้วเธออยากอยากได้อะไรจากตรงนี้อ่ะมันมันได้อุ้ยโผล่มาข้างหลังเหรอ
คลอดแล้วคลอดอีกตลอดเลยอ่ะ
อ๋อทำแบบอะไรนะฟู้ดทรัคเหรอ
แค่จะอ่อยต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอปัน
ปั่นที่ไหนล่ะ ฉันนี่แหละ ที่เป็นคนไปขอ food truck มาเป็น food support ดีนะที่พี่ก้อยเขาใจดีช่วย เรื่องเข้ามากองถ่ายอะก้อยยินดี แต่ค่าน้ำกับค่ารถเนี่ย ก้อยคิดเงินนะ โอเคค่ะ
อืม
แต่ถ้าฉันได้เงินล้านหนึ่งคืน ฉันจะคืนแกคนแรกเลยเจี๊ยบ
ว่าแต่เจี๊ยบกับคุณก้อยนี่ไปรู้จักกันอีท่าไหนคะเนี่ย
พี่ก้อยอ่ะเขาเป็นลูกค้าประจำร้านฉันอะเจี๊ยบเขาเป็นลูกค้าประจำของก้อย
อืม
สงสัยเจี๊ยบเขาติดใจรสชาติชาไทยของก้อย
อืม
มันมีอะไรใช่ไหม
อืม
เออแล้วพี่พลอยของแกอะเขาจะลงมากี่โมงเนี่ย
เธอบอกนี้มันคืออะไรฉันอยากรู้เหมือนกัน
อืมนั่นดิ
จริงๆแล้วเราสองคนเป็นติ่งค่ะอย่างนี้หรือเปล่า
อยู่ไหนแล้วนะ
เอาเบรกกินข้าวจ้ะทุกคน วันนี้เรามี food support นะทีมงานอย่าลืมไปกินนะ อยู่หน้าบ้านนี่นะ
เอาละมึงเสิร์ฟสวิงแน่อุ้ย
ไม่แต่มันเข้าได้อย่างนี้เลยเหรอ
ปัน
งั้นดาอะไรนะเขาเรียกแฟนคลับวงแห่ทำฟุตทักกันหมดอะเจอละ
Food support ค่ะ เอฟ ซี พี่พลอยค่ะ
มันก็ น่าจะแล้วแต่กองอ่ะ
นี่ค่ะพี่พลอยพิชชาคนสวยนะคะอุดหลอดด้วยนะคะ
อืม
ไอ้ปันฮะตอนนี้แกทำตัวเหมือน stalker เลยรู้ตัวปะ
stalker อะไรสวยขนาดนี้คะ
โอ๊ย
เด็กเอ็กต้าขาดไปคนนึงว่ะทำไงดีวะพี่
ว้าวเป็นเอกตา
โดนเขาเลือดใหญ่เล่นไปแล้วอะ
อืม
เอ่อ
เข้าตากรรมการนะดิ
ลองดูเอ็กต้าคนอื่นว่ามีใครพอจะสลับได้บ้าง
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดแก
ไปไหน
หยุดเจี๊ยบจับมันไว้จับมันไว้เจี๊ยบ
แกก็ได้ยินว่าเขาขาดเอ็กซ์ตร้า ก็ไม่ใช่ว่าแกไปเสนอตัวแล้วเขาจะให้แกเล่นปะ
ไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้
ไม่ลองก็ไม่รู้นะเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบจับมันไว้อย่า
เอา
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อย่าเลยไม่เอาแกไม่เอาไป
เอา
น้องคนนี้ว่างไหมครับ
วางค่ะ อ้าวพี่พลอยมาเหมือนกันเหรอคะเนี่ยบังเอิญจังเลยนะคะได้เล่นเรื่องเดียวกันเลยอ่ะ
อายอ่ะ
อ้าวพี่พลอยมาเรื่องนี้เหมือนกันเหรอก็ปันสมัครมาขำๆอ่ะบังเอิญจริงๆได้เล่นเรื่องเดียวกันนะคะ
อายอ่ะ
พี่พลอย
เขาให้เราเห็นแน่เลยอ่ะ
เออขอกันได้ไหม เพลินจังเลยนะคะแหมได้เล่นเรื่องเดียวกันด้วยอ่ะดีใจดีใจ
เวลาเวลาไม่ทำอย่างนี้แล้วอายบอล
ทีนี้แหละ
เอ
เข้าใกล้
อายอ่ะ
อ
ไม่เห็นก็ยังดีไป
ไม่ฉันขอลาออกแค่ไม่ใช่ฉันขอลาออกจากการเป็นเพื่อนเลยอะขอลาออกอุ๊ย
เฮ้เฮ้ ไม่เอ้ย
จำได้เลย
ไม่เห็นจริงด้วย นี่มันละครอะไรวะเนี่ย
อ่าอ่า ของเราวันนี้มีแค่ซีนนี้ซีนเดียวเลยง่ายๆเลยนะ มันจะเป็นซีนที่ตัวร้ายเนี่ยเขาจะเดินเกาะแขนเกาะขาพระเอกเข้ามา แล้วพอเขาเดินเข้ามาคู่กันเนี่ยหนูก็กระโดดเข้าไปเกาะตัวนางร้ายเขาหาเขาจะกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกลัวของเขาไปเอง โอเคนะเข้าใจนะ
อ่า
ดีเยี่ยมเอางี้นะ
อืม
ดีดีไป
คุณหญิงย่า
พี่ชาวครับ รีบไปกันเถอะค่ะ พี่พราวกลัว
โอเค คุณหญิงย่าครับ คุณหญิงย่า คุณหญิงย่าอยู่ไหมครับ เช้า อย่ากอดพี่แน่นักสิ
ไม่อยากเป็นเพื่อนกับอีนี่
คัดคัดก่อนเลยครับ
น้องคะน้อง น้องโอเคไหมคะ
ขอโทษนะครับผมลืมว่าต้องหลบช้าลงหน่อยฮะ
น้องผี โอเคนะครับ
อายอ่ะ
มาค่ะเดี๋ยวพี่ช่วย
ไปคือไป
อ๋อ โอเคน้องยังโอเคงั้นอ่ะมาเริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ดีกว่า
อย่ามามองหน้ากูอย่ารู้ว่ากูมาที่นี
mark แรกเล่ยครับอ่ะทุกอย่างเคลียร์เคลียร์เลยป้าเข้า mark แรกใหม่เลยมา
แต่เราก็จะถูกไหมเอ้า
พยายามแทบตาย สุดท้าย ได้เจอง่ายๆแค่เนี้ย
ทำไมช่วงนี้ทุกคนมาขลุกอยู่ห้องเจบ่อยจัง ไม่มีการมีงานทำกันหรอ
ห้องเจสนุกดีค่ะ
แล้วนี่จะเลิกชุมนุมกันกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้เจบินเช้า
หนูก็ไปนอนสิเจเดินออกมาทำไม
เจต้องการปลางค่ะ คืนปลางมาให้เจนะ เราทุกคนจะอยู่กันถึงเช้าก็ได้อ่ะ
ไม่ได้ ปรางยังไปตอนนี้ไม่ได้
ใช่
ที่รักไปนอนแล้ว
แป๊บนึงเจ เดี๋ยวปางตามเข้าไป รอแป๊บ
โอ๊ยพอกันทีต้องจัดการขั้นเด็ดขาดสินะ
อ้าวสั่งมารอเลยเหรอจำได้ด้วยว่าบอลชอบพิซซ่า
ไม่ได้จำได้จ้ะมาร้านอาหารอิตาเลียนจะให้สั่งข้าวไข่เจียวหรือไง บอลเรามีอะไรอยากคุยด้วยนิดหน่อยอะใช้เวลาไม่นานหรอก
อะไรหรอ
ใคร ใครคือคนใหม่ของปัน
มันไม่มีใครใหม่ทั้งนั้นแหละท็อป ปันก็แค่โตขึ้นอะ
พี่ให้ปันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะบ้านจะรถ
พี่มิกปันอยากใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาติดดินนะคะ
อยากได้ที่ดินไปเลือกสิไปตรงที่ดินเลย
ที่ใจเย็นๆนะค่อยๆกิน
คือเราอยากไม่บอกให้มัน
เฮ้ย
คือเราบอกว่าเรื่องมันมันก็อยากให้คนหน่อย
ไม่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับกล้ามพี่เลยนะ
คน ปวดหัวเหมือนกันนะ
ยินดีด้วยนะคะพี่พัด
พัชชาค่ะ
อุ้ย
ค่ะพี่พัชชา
พี่ต้องขอบคุณปันเลยนะ เป็นเพราะปันเลยอะที่ได้รู้ว่า อะไรที่ไม่ใช่สำหรับพี่อะ
สำหรับคนสวยครับ
อุ้ยอ๋อคนที่นำแนะนำให้รู้จักกับ
อืม
เพใช่ไหม
ปันมาถึงนานแล้วเหรอคะ พิซซ่าจะหมดแล้วเนี่ย ไปอยู่อเมริกามา พี่นึกว่าจะเบื่ออาหารฝรั่งสิ
พี่ก๊อฟอยากทานอะไรก็สั่งเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้แต่งตัวน่ารักนะ พี่ชอบเวลาที่ปันดูหวานๆนะ
อืม
พี่ก๊อฟได้ติดต่อพี่เพทายบ้างไหมคะ ตั้งแต่ปันกลับไทยมา ปันติดต่อพี่เพทายไม่ได้เลย
มีเรื่องไงเพเหรอ ถ้าปันมีอะไรพี่ช่วยอ่ะ
อุ้ย
ลุ่มล่าม
เย็นชาจังเลยนะคะ
เย็นชาอะไรไม่ได้รู้จักกัน
คุยเรื่องพี่เพทายก่อนได้ไหมคะ
เออรู้จักกันอยู่
งั้นแสดงว่าจริงใช่ไหมที่ปันคบกับไอ้เพแล้วนี่ที่เรียกพี่ออกมาเนี่ยก็เพื่อจะคุยเรื่องไอ้เพ พอเสร็จแล้ว ก็จะทิ้งเหมือนกับคนก่อนหน้าใช่ปะ สามสี่ห้าหกคนนั่นน่ะปันทำได้ไงวะนี่ลับหลังคบอีกกี่คนเนี่ย
พี่ก๊อฟก็รู้อะ ว่าปันไม่ได้จริงจังกับพี่พี่ก็ยังเซาซีเจ้าสถานะอยู่ได้ที่พี่ก๊อฟใจดีเปนู่นเปนี่กับปัน ปันก็แค่ตามน้ำอะรักษาน้ำใจพี่ก๊อฟแล้วอย่ามาทำเป็นไม่รู้นะว่าปันคุยกับคนอื่นคนอื่นเข้ามาก่อนพี่อีกและใช่ค่ะ
อุ้ย
ที่ปันมาวันนี้เพราะปันต้องการจะเคลียร์ งั้นเราจบกันนะคะ
ปัน
มื้อนี้ปันเลี้ยงนะคะ ถ้าพี่ก๊อฟไม่อิ่มก็เชิญกินต่อได้ค่ะ
อะไรได้มากกว่านี้
มันนี่เลย
เฮ้ย พี่ก๊อฟ ปล่อยปัน ปล่อยพี่ก๊อฟไป
อยู่นิ่ง
อืม
ปล่อยปัน
เอาจริงนะมึงต้องโดนกระเป๋ากูฟาดหน้าไปตั้งแต่แรกแล้ว
อยู่นิ่ง ขึ้นรถไปดีๆ
มึงจับแขนฟาดปุ๊บ
ถ้าอยากรู้เรื่องเพก็ขึ้นรถ
อ่ะอย่าบอกนะขึ้น
นั่งดีๆ
แย่ละกูทำไงดีเนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งก็มาช่วยไม่ทันอ่ะ
เชื่อไหมว่าโทรหา หาพี่พลอย
โทรหาพ่อไม่ได้พ่อน่าจะช่วยได้พ่อเป็นตำรวจนี่ใช่ปะล่ะ
จริง
อะไรวะ
อันนี้ก็จะเป็นพี่พลอยปะ
ปัน ปัน
อุ้ย
เอ้า เป็นลมเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่
มันเป็น position นี้ได้ยังไง
เออ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ
Player ไม่อาจห้ามรัก อี พี ที่สองนะจ๊ะ อีพี
อืม
นี้ก็ทำให้รู้ว่าโอ๊ยหนูมีเพื่อนแบบนี้ไม่ได้อ่ะ
น้อยใจมีเพื่อนอย่างงี้ไม่ได้คือ มันน่าอายทุกคน
คือ
คือมันเหมือนมันเหมือนเขาก็พยายามวางแผนแหละแต่แผนเขาเป็นดูเป็นเด็กน้อยมาก
ไม่แล้วหนูอ่ะเป็น introvert พี่นึกออกปะในแค่แค่ลำพังเรามาถ่ายซีรีส์แบบเนี้ยพลังงานก็หมดแล้วอ่ะ
ๆเออ
แล้วแบบต้องไปเจอเพื่อนแบบเนี้ยหนูต้องเอา energy ไปให้มันแค่ไหนอ่ะหนูว่าหนูคงแบบ ไม่ไหวแล้วไหว อะไรนะ
ไม่มันแต่ว่าพี่อะพี่พี่แบบมีได้แหละแต่พี่ก็คงจะแบบ ก็คงจะละเหี่ยใจในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
ในความเป็นเขาเขาก็ดื้อในระดับหนึ่งนะตัวตัวของตัวของปันใช่ไหมชื่อปันปะ
เออ
เออ
ชื่อของปันฉันปันใช่
เออปันเออปันเขาก็ดื้อในระดับหนึ่งแล้วดื้อแบบแบบไม่ฟังอะไรอ่ะแบบ
อื
อืมฉันว่าแบบนี้ของฉันถูกต้องฉันจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย
ม อืม
แต่ยังดีเพื่อนเขาเป็นคนแบบสดใสไงแบบคิดมองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยก็เลยเออแต่เราน่าจะบวกบวกหน้า <laughs> ฟังไม่ฟังเนี่ย
ไม่คือ คือถ้าปันเป็นเพื่อนเราอ่ะก็คือคงโดนเราฉุดกระชากอ่ะกลับตั้ง่แต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช แล้ววิธีทางออกที่เราจะเสนอคงไม่ใช่วิธีที่ปันทำแน่ๆอะไรเงี้ย
ใช่ น่าจะเป็นเวเดียวกับเจี๊ยบ
จริงๆในสิ เจี๊ยบเออซึ่งไม่ใช่แค่แค่แค่แนะนำด้วยกูจะพาทำ จะพามึงทำเลยถ้ามึงจะเป็นคนที่แบบดื้อด้านขนาดนี้มึงฟังกูมึงไม่ต้องคิดหาวิธีอย่างอื่นเลยที่มันจะทำให้ตัวเองมึงต้องคิดหลักเหตุผลก่อนเว้ยว่าถ้ามึงทำอย่างนี้ไปแล้วมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าเกิดความเสียหายมากกว่าไหมหรืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
เอออย่างที่บอกอะเราก็รู้ๆอยู่แล้วว่าพลอยแบบเขาก็ระดับไหนอย่างเงี้ยเพื่อพี่ก็เตือนใครก็เตือนไม่ใช่ไม่มีใครเตือน
ใช่แล้วแบบแค่ดูสายตาก็แบบโอ้
สายตาอ่านกินขนาดนั้นนะ
โอ้ย
เออ
มันแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าเพื่อนเขาก็ไม่เคยเจอพลอยในอ่าชีวิตส่วนตัว
เออ
นึกออกไหมมันก็เลยแบบว่าคงให้คำเตือนขนาดนั้นนั้นไม่ได้หรอก
เออ
เออแต่ว่า โอ้ยแต่ละอย่างที่ทำ
ใช่
เออ
มันก็เกินแล้วยายแล้วพูดถึงผู้ชายนะยายก๊อฟ
ไม่ชอบเลยอะ
ไม่ชอบฉันรู้สึกว่า
คือเอาจริงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะเออคือส่วนตัวหนูว่าหนูไม่ชอบคนคนอ่าเรียกว่าไง
อืม
skinship
อ่าอ่า
สักเท่าไหร่คือถ้าเราไม่สนิทกันมากต้องบอกว่ามากเลยนะเออ คือมันจะเป็นอัตโนมัติที่แบบเหมือนเราจะเว้นระยะห่าง
อ่าอ่าเข้าใจ
เออไปไปโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยเขาแบบมันมันมาใกล้อ่ะแต่ก็คิดเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เขาคุยกันอะด้วยเขาอาจจะเคย
อืมอืม
นึกออกปะอาจจะเคยทำได้แล้วมาอยู่ทำไม่ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เพราะว่าก่อนนี้เคยคุยกันไง
ใช่
เออ
ต่อให้คุยเคยคุยกันอ่ะแกเอาง่ายๆถ้าเพื่อนโดนตัวฟึบฟึบอย่างเงี้ยมันโดนได้เว้ยถ้าเราเป็นเพื่อนกันอ่ะแต่ในสถานะของคนคุยอะแม้กระทั่งคนคุยสำหรับพี่อ่ะถ้าสมมติวันหนึ่งต้องคุยอ่ะจะมาลุ่มล่ามโดยที่เราไม่
ไม่ไม่ไม่กันหมายถึงว่าตอนปันเขาคุยอ่ะ
เออก็นั่นแหละถ้าคนจะมาลุ่มล่ามแบบแบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คือโห
เออ เข้าใจเข้าใจ
สถานะมันมันคือคนคุยไงกูจะมาทำแบบตัว จับมือเหมือนเพื่อนเอ้ยมึงเป็นมึงเป็นเพื่อนกูไหมล่ะเออมึงมันต้องมาเป็นแบบคนคุยกูไหมล่ะ
เออก็นั่นแหละเรื่องนี้สนุกมากจริงๆนะคะสำหรับ
อืม
Player ไม่อาจห้ามรักทุกคนสามารถติดตามเรื่องนี้ได้ทาง YouTube ของ HeartPopStudio ได้ทุกวันศุกร์เวลา
ใช
ส่องทุ่มนะคะแต่ถ้าใครอยากดูเวอร์ชัน Uncut ก็ทาง iQIYI ได้เลยจ้า
อีอี
มาทุกวันศุกร์สองทุ่มเหมือนกันเออ
อืม นั่นละ
สนุกมากสนุกมาก
เออดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะมา
ใช่
คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ว่าสนุกจริงหรือไม่จริงหรือเก๊แต่ว่าเราบอกว่าสนุกก็คือสนุก เออ
เออ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องทางของเราด้วยทางเราจะได้มีกำลังใจในการ react หรือกับว่าหาซีรีส์เรื่องดีๆมา react ให้อ่าท่านผู้ชมได้ชมอีกนะคะ
เออแล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กับพวกเราได้นะจ๊ะส่วนวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่
อืม
อี พี หน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย